ในประเทศไทยก็มีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับแล้วก็ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะก็ปรากฏว่ามีคนตายจากอุบัติเหตุมีการติดเชื้อโควิด -19 กลับมาระลอกที่ 2สำหรับประเทศไทยประเทศอื่นติดไปแล้วหนักๆก็ประมาณ 4 ยกประเทศไทยกำลังเข้ายกที่2นะประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นยกที่ 10 มาติดยังไม่หยุดเลยนะครับบางวันตายไปถึง 4,500 คนบางวันติดเชื้อถึง 250,000 คนเลยทีเดียวจนไม่มีโรงพยาบาล นะครับจะทำการรักษาได้ นะครับเราจะเห็นอะไรในเชิงสังเคราะห์เราจะเห็นว่าสถานการณ์มันงวดขึ้นมาหนักขึ้นมามันจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศแรกที่จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงคือสหรัฐอเมริกาส่วนในประเทศไทยมันจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่า จะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายซึ่งมันเริ่มเกิดความวุ่นวายมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เราไปเริ่มต้นที่ปรากฏการณ์กันก่อนนะครับ อเมริกันก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับกลุ่มติดอาวุธระดมอารักขาพิธีสาบานตนของโจไบเดน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเมืองต่างๆทั่วอเมริกันเตรียมรับมืออัตราการรับศึก นะครับรับมือการประท้วงความรุนแรงรอบใหม่ในรอบช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่าน นะครับทั้ง ตั้งแนวกีดขวางระดมป้องกันนะครับหลัง AFP เตือนว่ามีความเป็นไปได้ที่กลุ่มสนับสนุนทรัมป์จะทำการโจมตีอาคารรัฐสภานะครับทั้ง 50 รัฐ ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์นะฮะจนถึงวันพิธีสาบานตนของโจไบเดนนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็เริ่มซัดกันแล้ว นะครับในขณะที่ประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกา คนใกล้ชิดทรัมป์ก็โกยเงินส่งท้าย นะฮะล็อบบี้ กระจายขออภัยโทษ ทิ้งทวน นะครับพันธมิตรและคนใกล้ชิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโกยเงินหลายแสนดอลลาร์สหรัฐในค่าธรรมเนียมจากบุคคลต่างๆที่ต้องการได้รับอภัยโทษจากประธานาธิบดีหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์รายงาน นะครับเอกสารต่างๆและคำสัมภาษณ์ของบรรดาล็อบบี้ยิสต์และเหล่าทนายความกว่า 30 คนรายงานว่าทางการล็อบบี้ขออภัยโทษทวีความเข้มข้นมากขึ้นหลังดูเหมือนว่าทรัมป์จะ เลิกคัดค้านชัยชนะในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับว่าที่โจไบเดนโดยพวกที่โกยเงินจากความพยายามล็อบบี้รวมไปถึงอัยการรัฐบาลกลางหลายรายนะครับอดีตทนายความส่วนตัวของทรัมป์และอดีตที่ปรึกษา ระดับสูงทีมหาเสียงของทรัมป์ก็เช่นเดียวกับคนอื่นๆซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกกล่าวหามากฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้มีการ นะครับอภัยโทษให้กับบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดตัวเองนะครับไปหลายคนในขณะที่ FBI นั้นไม่ไว้วางใจฮะ คัดกรองเข้ม National Guard วันม็อบแฝงตัวนะครับ เข้าไปร่วมพิธีสาบานตนนะครับหน่วยงาน บังคับใช้กฎหมายของสหรัฐอเมริกาดำเนินการคัดกรองสมาชิกกองกำลังป้องกันชาติ National Guard เพื่อให้ความเชื่อมั่นว่าคนเหล่านี้จะกลายเป็นภัยคุกคาม เสียเอง ในระหว่างพิธีสาบานตน ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะมีขึ้นหลังจากม็อบสนับสนุนทรัมป์นะครับบุกก่อการจลาจล นะครับผู้บัญชาการสำนักงานกองกำลังป้องกันชาติได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC News นะครับว่าเข้ามีการคัดกรองทหารทุกนายที่เดินทางเข้าไปยังวอชิงตันนะครับโดยมีความร่วมมือระหว่าง Secret Service กับหน่วยงานสอบสวนกลางของ FBI ฮะก็ปรากฏว่าเริ่มต้น กันแล้วนะครับม็อบก็ปรากฏว่าเริ่มทำการติดอาวุธ คัดค้านผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับรวมตัวที่มิชิแกนเจ้าที่พร้อมทำการรับมือเต็มอัตราศึก นะครับ กลุ่มกองกำลังติดอาวุธจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมีเกี่ยวข้องกับ กลุ่มติดอาวุธฝ่ายขวา นะครับรวมตัวกันบริเวณด้านนอกรัฐสภา ประจำรัฐมิชิแกนในเมืองแลนซิง นะครับท่ามกลางคำเตือนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของเหตุจู่โจมนะฮะต่างเมืองตั้งแต่ 50 รัฐทั้งก่อนและพิธีสาบานตนของโจไบเดนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตึงเครียดในสหรัฐอเมริกา นะครับในพิธีสาบานตนซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก่อนและพิธีหลังพิธีสาบานตนนะครับ นาวานีนะฮะคู่ปรับของวลาดาเมียร์ปูตินปรากฏว่าเดินทางกลับรัสเซียหลังพ้นจากอาการโคม่าโดนวางยาพิษแต่ถูกรวบตัว ในทันที นะครับตำรวจเข้าทำการจับกลุ่มตัวนายอเล็กเซ นาวานีคู่ปรับคนสำคัญที่มักวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดี วลาดาเมียร์ปูตินทันทีที่เดินทางถึงกรุงมอสโกหลังจากเดินทางกลับมาจากเยอรมนี นะครับกลับเข้าสู่รัสเซียเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ถูกวางยาพิษเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วซึ่งโหมกระพือผลกระทบกระทั่งทางการเมืองระหว่างเครมลินกับตะวันตกการจับกลุ่มครั้งนี้ ซึ่งเป็นสุดท้ายแล้วอาจได้เห็นนะครับนาวาเนียติดคุกถึง3ปีฐานละเมิด เงื่อนไขการปล่อยตัวและอาจกระตุ้นแรงกดดันทางการเมืองในตะวันตกยกระดับการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียหนักหน่วงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นงานโครงการท่อก๊าซ มูลค่า 11,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากรัสเซียไปยังเยอรมนี นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นสังเกตนะในสหรัฐอเมริกาในรัสเซีย กำลังเกิดความตึงเครียดในจีนปรากฏว่าที่ฮ่องกงก็มีการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านรัฐบาลจับหมดนะ ใครให้การสนับสนุนจับหมดจีนใช้กระบวนการการกวาดล้างอย่างเต็มรูปแบบ ญี่ปุ่นก็เล็งปรับเกือบ 300,000 นะครับหรือสั่งจำคุก1ปีติดเชื้อโควิด -19 ไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะครับที่กรุงโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่นนะครับกำลังพิจารณากำหนดโทษปรับ หรือจำคุกนะครับสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่แล้วปฏิเสธการรักษาตัวในโรงพยาบาล และไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ความเคลื่อนไหวมีขึ้นในขณะที่ประเทศแห่งนี้กำลังเผชิญกับโควิด -19 ระลอกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม นะครับนายกรัฐมนตรีของเขานะครับได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณาในการประชุม นะครับ ร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานสวัสดิการที่ผ่านมาและ จำกัดข้อจำกัดใหม่ส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายโรคติดเชื้อคาดว่าจะถูกเสนอที่ประชุมรัฐสภาในสัปดาห์นี้นะครับภายใต้ การแก้ไขนะฉบับใหม่ คนไข้โควิด -19 ปฏิเสธการรักษาตัวต้องถูกปรับสูงสุด1ล้านหรือราว 2.8 แสนบาท 1 ล้านเยนนะครับหรือจำคุก1ปีส่วนบุคคลที่ปฏิเสธความร่วมมือกับทางเจ้าที่สาธารณสุขนะครับในการแกะรอยสัมผัสผู้สัมผัสใกล้ชิดเพื่อสรุปนะครับเส้นทางการแพร่เชื้อถูกลงโทษเช่นกันโดยถูกปรับนะครับ 500,000 เยนหรือราว 1.4 แสนบาทหรือจำคุก 6 เดือนนะครับซึ่ง ญี่ปุ่นจัดหนักเลย ติดโควิดไม่รักษามีคุกมีปรับ ในขณะที่ทฤษฎีสมคบคิดร่วมกันระบาดไปทั่วยุโรป <coughs> เริ่มออกมาแล้วนะครับประชาชนคาดข้อมูลทำโครงการ วัคซีนนั้นสะดุด นะครับสำนักข่าว AP รายงานว่ายุโรปตะวันออกเฉียงใต้ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ และวัคซีนชาติไหนจะดีท่ามกลางการโต้เถียงทางการเมืองอย่างเผ็ดร้อนและทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดอีกมากมายสุดท้ายคือโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ยังไปไม่ถึงไหน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการโจมตีวัคซีนของจีนอย่างหนักฮะว่าวัคซีนของจีนนั้นไม่มีคุณภาพและก็ทำให้คนป่วยมากขึ้น ในขณะที่ มีการ Virgin Orbit นะครับปล่อยจรวดจาก เครื่องบิน Boeing 747 สำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับ Virgin Orbit นะครับซึ่งพัฒนา เทคโนโลยีส่งดาวเทียมในเครือ Virgin ของมหาเศรษฐีริชาร์ดแบรนสันนะครับ ประสบความสำเร็จในการทดลองปล่อยจรวดใต้ปีกเครื่องบิน Boeing 747 เพื่อส่งดาวเทียมขนาดเล็กขององค์การบริหารการบินและองค์การแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ NASA นะครับขึ้นสู่วงโคจรเป็นครั้งแรก นับเป็นหมุดหมายสำคัญที่อาจจะเพิ่มช่องทางใหม่ สำหรับภารกิจขนส่งดาวเทียมด้วยต้นทุนที่ต่ำลงไปนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในปีที่แล้วนะครับสภาวะเศรษฐกิจของจีนนั้นปรากฏว่าเติบโตชะลอตัวนะครับสุดที่สุดในรอบ 4 ทศวรรษที่ผ่านมาเส้นโควิด -19 สภาวะเศรษฐกิจของจีนเติบโตในอัตราชะลอตัวที่สุดในรอบ 4 ทศวรรษ เมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาแม้เวลาการฟื้นตัวแล้วหลังการแพร่ระบาดโควิด -19 จากข้อมูลของ จีนที่ออกมาเผยแพร่อย่างเป็นทางการข้อมูลนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าเศรษฐกิจจีนในปีที่แล้ว นะครับขยายตัวเพียง 2.3% ถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุด ตั้งแต่เศรษฐกิจจีนเริ่มเข้าสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ในทศวรรษ 1970 สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนระบุว่าปีที่แล้วนะครับเศรษฐกิจจีนต้องเจอกับ สภาวะสิ่งแวดล้อมเลวร้ายซับซ้อนทั้งในและก็ต่างประเทศ ตัวเลขดังกล่าวเชื่อว่าชะลอตัวลงจากปี 2019 ที่ขยายตัว 6.1% ขณะที่ปี 2019 เองเป็นการขยายตัวในอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบทศวรรษเช่นกันผลกระทบจากอุปสงค์ภายในประเทศที่อ่อนแอ และความตึงเครียดทางการค้าที่ทรัมป์เปิดสงครามทางการค้ากับจีน ทำให้อัตราการขยายตัวของจีนนั้นมีน้อยลงนะครับสุดอึ้งนะฮะนิวซีแลนด์เอาอีกแล้ว นะครับจัดคอนเสิร์ตใหญ่ไม่เว้นระยะห่างนะครับชาวบ้านมั่นใจรัฐบาลรับมือโควิด -19 ได้ดีเยี่ยม นะครับนิวซีแลนด์นับพันคน ร่วมการจัดคอนเสิร์ตนะครับซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกหลังจากรัฐบาลทำการผ่อนคลายข้อจำกัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยภาพของบรรดาแฟนเพลงที่อัดแน่นเป็นปลากระป๋องโดยปราศจากการเว้นระยะห่างทางสังคมก็อาจจะเรียกว่าดัชนีสะท้อนความเชื่อมั่น ที่ประชาชนมีต่อมาตรการของรัฐบาลก็ว่าได้ฮะนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งสำหรับนิวซีแลนด์ นะครับในขณะที่เหตุการณ์ราวกับสวรรค์เจ้าชายสุดหล่อถ่ายจากท้องฟ้าหมอกปกคลุมนครดูไบ นะครับชีค ฮันดานบินโมฮัมเหม็ดอันบินราชิดอันมักตูม นะครับมกุฎราชกุมารแห่งดูไบนะครับเผยแพร่ภาพอันสวยงามบนโลกสังคมออนไลน์นะครับเป็นภาพตอนที่พระองค์ทรง พารามอเตอร์ นะครับบันทึกภาพหมอกกำลังปกคลุมทั้งมหานครจากท้องฟ้า ราวกับดินแดนของสวรรค์ นะครับมกุฎราชกุมารแห่งดูไบได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับอันน่าอัศจรรย์ นี้บนอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพที่พระองค์ติดกล้องไว้กับพระวรกายทรงพารามอเตอร์ผู้ชมยนต์ความงามของบรรดาตึกระฟ้าต่างๆของเมืองอย่างใกล้ชิด ที่ผ่านมาเจ้าชายรูปหล่อนะทรงพารามอเตอร์ไต่เพดานขึ้นสูงเหมือนหมอกหนาทึบปกคลุมนครดูไบซึ่งระหว่างนั้นปรากฏภาพอันงดงามน่าอัศจรรย์ ในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในตึกของคาติฟาอาคารเอมิเรตชาวเวอร์จินเบรสนะครับอันอาหรับรวมทั้งตึกอื่นๆ ในเชิงงานวิเคราะห์ตามปรากฏการณ์แล้ว นะครับเราคงได้เห็นว่าสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่ากำลังเข้าสู่โหมดการแตกหักสั้นแตกหักยาวงานนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันจะเกิดสงครามกลางเมืองหรือไม่เท่านั้น นะครับ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับถ้านำมาวิเคราะห์อีกเรายังเห็นสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่นะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 ตอนนี้ทะลุนะครับ65 ล้านคนเข้าไปแล้วคนตายเกือบ2 ล้านคน นะครับที่สำคัญก็คือว่า สถานการณ์ของโควิด -19 ตอนนี้ประเด็นการต่อสู้เรื่องของการขายวัคซีนมีการโจมตีวัคซีนของจีนอย่างหนักนะครับว่าของจีนไม่มีคุณภาพไม่ได้คุณภาพมีคนตาย นะครับถึง28 คน นะฮะแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลนะครับของนิวซีแลนด์ก็ยังคงจะเดินหน้า ฉีดวัคซีนต่อไป นะครับในขณะที่คนไทยก็มีการวิตกว่าวัคซีนดังกล่าวเอามาใช้ในประเทศไทยแล้วจะเป็นอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงได้เห็นว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆอินโดนีเซียก็เกิดแผ่นดินไหวคนที่มีชื่อเสียงหลายคนนะก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ต่างๆโดยเฉพาะโควิด -19 ที่เกิดขึ้น นะครับคนจำนวนมากเสียชีวิตมีเครื่องบินตกที่อินโดนีเซีย นะครับนะฮะแล้วก็มีภูเขาไฟระเบิดด้วยอินโดนีเซียเจอหนักในประเทศไทยก็มีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับแล้วก็ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะก็ปรากฏว่ามีคนตายจากอุบัติเหตุมีการติดเชื้อโควิด -19 กลับมาระลอกที่2สำหรับประเทศไทยประเทศอื่นติดไปแล้วหนักๆก็ประมาณ4ยกประเทศไทยกำลังเข้ายกที่2นะประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นยกที่10มาติดยังไม่หยุดเลยนะครับบางวันตายไปถึง 4,500 คนบางวันติดเชื้อถึง 250,000 คนเลยทีเดียวจนไม่มีโรงพยาบาล นะครับจะทำการรักษาได้ นะครับเราจะเห็นอะไรในเชิงสังเคราะห์เราจะเห็นว่าสถานการณ์มันงวดขึ้นมาหนักขึ้นมามันจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศแรกที่จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงคือสหรัฐอเมริกาส่วนในประเทศไทยมันจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่า จะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายซึ่งมันเริ่มเกิดความวุ่นวายมาแล้วถามว่าเริ่มต้นเท่านั้นใช่ไหมใช่มันแค่เริ่มต้นมันจบหรือยังสำหรับประเทศไทยยังไม่จบ นะครับการแตกหักของประเทศไทยจะเกิดขึ้นในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจหลังเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จนั่นหมายความว่าประเทศไทยวุ่นวายแน่นอนเพราะ ตอนนี้เกิด การก่อการร้ายเกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครถึง2ครั้งมีการปาระเบิดไป2หนแล้วนะครับกลางกรุงเทพมหานครนั่นหมายความว่าช่วงใกล้การอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งกรุงเทพมหานครและภาคใต้ต้องระวังให้จงหนัก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะมีชาติไหน ในโลกนี้มีอย่างชาติเรา อุดมสมบูรณ์กว่าเขาอู่น้ำอู่ข้าวไม่เคยขาดแคลน มีความเป็นไทยที่งดงามกว่าทุกแว่นแคว้น มียิ้มที่สวยสุดแสนมีเขตแดนเป็นรูปขวานทอง ที่ได้เอ่ยมา นานาชาติยังอาจเทียบทัน แต่เรามีองค์ราชันเป็นมิ่งขวัญของไทยทั้งพ้อง ชาติใดในโลกไม่อาจมีเหมือนเรารับรอง ทั้งลาพากันแส่ซองถึงเรื่องราวพระบารมี มองรูปมีเหงื่ออาบพระพักยิ่งรักสุดใจ รูปที่ทรงกอดแม่ไว้ ก็อุ่นได้ทั้งชีวิตนี้ เห็นท่านทรงงานผ่านหนังสือและจอทีวี ก็รู้ได้ว่าชาตินี้ไม่เสียทีที่เกิดเป็นไทย สายทานแห่งรัก จากผู้เป็นพ่อแผ่นดิน หลั่งไหลไม่เคยหมดสิ้น สู่ธรณินให้ได้อาศัย คือพ่ออยู่หัวอันเป็นที่รักเหนือสิ่งอื่นใด คือมหาราชาผู้ให้ ที่ชาติไหนก็คงไม่มี มองรูปมีเหงื่ออาบพระพักยิ่งรักสุดใจ รูปที่ทรงกอดแม่ไว้ ก็อุ่นได้ทั้งชีวิตนี้ เห็นท่านทรงงานผ่านหนังสือและจอทีวี ก็รู้ได้ว่าชาตินี้ไม่เสียทีที่เกิดเป็นไทย สายทานแห่งรัก จากผู้เป็นพ่อแผ่นดิน หลั่งไหลไม่เคยหมดสิ้น สู่ธรณินให้ได้อาศัย คือพ่ออยู่หัวอันเป็นที่รักเหนือสิ่งอื่นใด คือมหาราชาผู้ให้ ที่ชาติไหน ก็คงไม่มี